สวัสดีค่ะทุกคนแม่เพ็ญอดไม่ได้เลยออกมาตีอีกรอบนึงค่ะ
แค่ฟลายเวย์ก็พอละ
มาเลยค่ะ นักกีฬากงโค้งโชว์ตูเต็มที่
โอ้โห เดี๋ยวจะได้ลบออก <laughs> รีบหมุนเลย
อืมนั่นแหละ
รีบหมุนเลย โอ้โห
พี่เป็นตากล้องดูแล้วมีกำลังตีไง
เราขอให้ ฟลาเวค่ะ ขอบคุณสำหรับกระโปรงนะคะ พี่สาวที่อยู่เมืองไทยซื้อมาให้ อุ้ย สดเสย อู้ออกขวา
ซ้าย
ขวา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 
ขวาเหรอ
อยู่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 ไหม
เออ
เออสงสัยต้องตีอีกลูกหนึ่งนะคะ
มองไม่เห็นเลยพี่มองไม่เห็นเลยอืม
เอ่อ น่าจะอยู่ตรงหย่อมหญ้าตรงนั้นแต่ว่าน้องทิพย์จะตีอีกลูกหนึ่งค่ะ
อืมอืม
มาแล้วนะคะ โปร number two โปรแรกออกขวา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเนี้ยเอาออกก่อนมันไม่ไม่มะเลยอ่ะ เล็งก่อนนะคะ
เอาเล็งก่อนเล็งก่อน อ้าวนะ ไฟเวย์ยังอยู่นะคะ อ่า
โอ้ยนี่นี่มันเกะกะจังเลยอ่ะ ต้องขยับลูกบอลเกะกะ
โอ้วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะซันนะ golf course นะคะ กอล์ฟคลับที่ซันนานะคะ สนามที่เราเป็นเจ้าถิ่น
โอ้ซ้าย
คนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวาเหรอ
โหมา
สั้นสั้นสั้น ว่าแล้วเชียว เรามาดูกัน โปรเพนนะคะ เดี๋ยวดูพินนะตรงนั้น
ว้ายไฟ
อืม พัดนี้ไกลมากเลยนะคะ ดูคนพัดอยู่ตรงนู้น น้องทิพย์จะให้ดูนะคะ นี่ โปรเพนนะคะ เราพูดเล่นกันนะคะ อู้มาอีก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 นั่น พัดดีเหมือนกันนะ
แรงใช้ได้อยู่
จะจบเลยไหมอ่ะ
ไม่เอา
อืมรอก่อนใช่ไหม <laughs> รอก่อนก็ได้
จ้ะไปน้องทิพย์
นะจะเล็งให้
เบอร์เราต้องเอาเสา
แม่น
ธงออกค่ะ ว่ามันนั่นเล็ง
นี่ ขวานิดหน่อยนะคะ
อ่ะขอดูช่วยเล็งช่วยเล็ง
นิดหนึ่งขวานิดหนึ่ง ขวานิดหนึ่ง
ดูซิว่าเขาจะตี ตรงไหมลูกนี้
นี่อันนี้
โปรทิปนี้ใช้ย่อยที่ไหน
ถ้าลงนี่จะ ดีใจมาก
โอ้กระเมนกระเมนโอ้โหมันเบี้ยวไปหน่อยอ่ะ
โอ้เบี้ยวไปหน่อยหนึ่งค่ะ
เออมันเบี้ยวไปหน่อยอ่ะ
เบี้ยวไปหน่อยหนึ่ง
อ่ะ
ขอจบเลยนะคะ
จ้ะเอาเลย นั่นโอเคโอเคจ้า
ทีนี้ก็ตามแม่เพ็ญมั่งเลยค่ะดูซิว่าจะลงไหมลุ้นๆหน่อยค่ะชี้แม่เพ็ญหน่อยค่ะ
โอ้เกือบผ่านหลุมผ่านหลุม
เอา เอาอีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่ง
เพราะว่ารอใครไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเสร็จไปแล้ว
<laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะ อืม
โอ้โหไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงอ่ะ
ลูกนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
อืม
หลุมนี้พี่ไม่ได้เลยอ่ะ ทดสอบก่อน โอ้
นู่นเลยต้นไม้
โอเคอยู่ไปทางนั้นน่ะ
ไปอีกไปอีกไปอีก
จะได้ไม่ตกหลุม
ใช่ใช่ใช่
เออทีนี้ก็ตรงเลย
เอามาเลย Tee Off Superstar Superstar ของเรา
สตาร์เพน
เพนนะคะ ซูเปอร์สตาร์เพน มันจะถ่ายให้เห็นจุดที่เราจะไปก็คือดีพูสตรงนั้นนะคะ จะไปตรงต้นไม้นั่นขวามือตรงต้นไม้นั่นนะของดิบ
เออใช่
อันนี้พี่เพนต้องอยู่ระหว่างต้นไม้ ระหว่างกลาง
พยายามตีให้มัน
ลูกนี้ไม่ลง
โอ
ลูก้นี้โดนดีมาก
ลูกนี้ดี
โอ้ยลูกนี้เหมือนใจสั่งมาเลยค่ะ
ตรงดีด้วย
ตรงดีด้วยตรงที่เป้าหมายเลยค่ะ
ใช่
โอ้ดีมากดีมากลูกนี้สุดยอดสุดยอดลูกนี้เยี่ยม
สุดยอด ไปแล้วน้องสาวเรา ตอนนี้ก็ มันชันหน่อย <laughs> ชันหน่อยค่ะ ไม่เป็นก็ตามไปค่ะ หาบอล เวลาขึ้นเขามันก็จะ เหนื่อยหน่อย <laughs> แต่บรรยากาศเป็นใจมากมาก อากาศดีค่ะ ก็จะไม่ตีแล้วนะลูก น้องสาวคนสวยชวน <laughs> มีเวลา มีเวลาเนี่ยมีอยู่แต่ว่าแขนนะคะแขน เจอแล้วค่ะลูกกอล์ฟ เจอแล้วค่ะ วางอยู่นี่ ใช้ได้เลยค่ะลูกนี้ เนี่ยลองดู นอกกรีนนะคะเนี่ย พิษนอกกรีน นอกสนาม โอ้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 โห เกือบอ่ะ
เกือบ <laughs> เกือบเกือบเกือบ ได้สี่นะคะ ได้ได้โบกี้
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
พาไม่ได้
เออได้โบกี้ใช่ไหม
กี้ ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็หวังว่าเช่นนั้น
อืม เราต้องเอาพินออกไหม พี่จะเอาออกหรือพี่จะเอาไว้
ฮะ ไม่ต้องออกแล้วมันนี่แหละ
เออ อืม
ไม่เป็นไรขอเร่งสักหน่อย
อือฮึ
มันจะได้ลง ลงหลุมเชาะเชาะ เฮ้ย ลงหลุมเชาะเชาะ
ลงหลุมเชาะๆ
อืม
ลง
โอ้กระโดดขึ้น
ว้ายเกือบมันกระโดดขึ้นนะ
โอ้โห
โอ้โหภาพนี้ทำไอ้นั่นได้แล้วเนี่ย
นะ เออ กระโดดน่ะไม้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย มันน่าจะหยุดให้หน่อย
แทนที่จะชนไม้เนาะ
เออชนไม้แล้วก็ลง
<laughs>
driver ค่ะ driver หลุม หลุมสาม
ไม่ใช่เหรอ หลุมสี่
หลุมสี่ พูดผิด วู้
โอ้โหลูกนี้
โอ้โห
โป๊ะเชะ
โป๊ะเชะ
หน้าฟอนต์
โอ้โหทีนี้ก็ข้ามเลยนะ
ข้ามเลยค่ะข้ามเลย
อ่า โอเค
<laughs> เย้ ครั้งแรก
อืม
มันตีสบายๆไม่ต้องทำอะไรมากมายเลย
เออสุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเรียนแบบบ้าง
อืม
เรียนแบบ โอ้ มากับโปรทั้งทีต้องเอาให้ได้
นี่
นี่
โป๊ะเชะ
ว่าใช่เหมือนกันลูกเดียวกันเลย
โอ้โหลูกนี้ลูกนี้สุดยอดสุดยอดยี่ปี <laughs> มาดูกันว่าหลุมนี้เราจะได้อะไร
เห็นไหมเห็นไหม สุดยอดเลยค่ะลูกนี้สุดยอดเลย ตามตามโปรเลย ตามโปรเลยน้องสาวไปค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ดีที่มีเพื่อนๆตามเชค่ะสุดยอดเลย ตีข้ามคลองค่ะตีข้ามคลอง
แค่ให้มันข้ามคลองไปก็พอแล้ว
ว้าวอุ้ยตรงดิ่งเลย
ตรงมากเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย กรีนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นจุดตกค่ะแต่ว่าตรงมากเลยเนาะ
ตรงธงเลยแหละ
โอ้โหตรงมากค่ะ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย
<laughs> ไปดูกันว่าลูกไปถึงไหน
ไม้อะไร
อ่า อ่าซานแวตหกสิบ
โอ้
เออ
โอเค
ทิปซื้อมาทิปจะ
โอ้โหเป๊ะเลยอ่ะ
เขาบอกว่ามันตกหยุดไง
เออ
ตกหยุดจริงๆ
ตกหยุดเลยอ่ะ เดินหาบอลค่ะเพื่อนๆไม่เป็นกับน้องสาวคนสวยเขาไม่เป็นเดินหาบอลกัน ตีดีทั้งสองลูกเลย บรรยากาศเป็นใจโอ้ย พูดแต่เรื่องบรรยากาศนั่นแหละเพราะว่า บรรยากาศดี ใช่ บรรยากาศดีๆอย่างนี้มันไม่ค่อยจะมีเราก็ ต้องพยายามออกมาข้างนอกยามอากาศดีค่ะ อีกหน่อยเข้าหน้าหนาวแล้วยิ่ง ไม่เห็นแดดเลยออกมาตีกอล์ฟไม่ได้ <laughs> อู้ ตรงมากเลยอ่ะ
ตรงอยู่ค่ะ
ต้องอยู่แต่ว่ามันไม่เด้ง
มันไม่มันไม่
เออ
มันไม่ขุดเท่าไหร่